สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis 1.8 ตัว E นะคะ ปี 17 สำหรับตัวรถคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหา Altis ไว้ใช้งาน สีขาวสีหายากนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 189,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถมือเดียว บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ทะเบียนรถ6กไก่ดชดา 7493 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะ จะมาอัปเดตตัวรถคันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ เรามาชมกันที่ตัวแรกคันนี้เลยนะคะสำหรับไฟคันนี้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมภายในของกรอบดวงไฟเป็นโครเมียม เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลย มาพร้อมตัวรถนะคะที่เป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียมทั้ง 2 เส้น พร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียนก็สวยแบบนี้เลยนะคะ พร้อมป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ กันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีดำเรียบร้อยเลย พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คือลูกค้าออกไปนะคะ ก็ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้ก็ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มาพร้อมตัวรถนะคะที่จะได้นะคะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อต5รูแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวแม็กนะคะ สภาพแม็กก็ถือว่าสวยเดิมมากๆ มาพร้อมตัวรถนะที่จะได้เป็นตัวยางของกู๊ดเยียร์เรียบร้อยเลย ได้ยางใหม่ของกู๊ดเยียร์ด้วยเลยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าลูกค้าได้ไปก็คุ้มแล้วนะคะ ถามว่าคุ้มเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าคันนี้ก็ถือว่าเอาไปใช้ได้เลยนะคะ อีกหลายปีก็ได้นะคะ พร้อมตัวรถที่จะได้นะคะ เป็นยางปี 2020 นะคะ สัปดาห์ที่ 20 เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแม็กคันนี้เป็น two-tone เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ถัดมาด้านบนตัวรถนะคะ มีโลโก้นะคะของตัวรถที่แก้มเป็น Dual VVTi โครเมียมติดมาให้เดิมๆเลยนะคะ พร้อมกับสีของคันนี้เป็นสีขาวมุกด้วยเลย มาพร้อมราคาที่จับต้องได้ ราคาก็ดีเช่นเดียวกัน ถัดมาเลยนะคะ มาพร้อมตัวรถที่จะได้นะคะ เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่คาดนะคะ ที่รีดน้ำฝนด้านล่างก็จะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย นี่ กระจกเดิมๆต้องมีโลโก้ Toyota แบบนี้ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้เป็นกระจกเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ ถัดมายางเส้นที่2นะคะ ก็เป็นยางกู๊ดเยียร์เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมแม็กเดิมจากโรงงานหัวน็อต5รูพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่สภาพคือกริบมาก ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วยเลยนะคะ บอดี้ของคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวรถที่เป็นออติสสีขาวนะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมเครื่องนะคะที่เป็น 1.8 ตัว E นะคะ ขับต่างจังหวัดได้สบายนะคะ ขับในกรุงเทพก็สบายเช่นเดียวกัน Corolla Altis นะคะ อยู่ครบนะคะ โลโก้ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย ไฟทับทิมนะคะ ด้านหลังของตัวรถก็ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ทั้ง 2 จุดเลย มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ตัวไล่ฝ้านะคะ ก็ติดตั้งมาให้นะคะ กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าครบเครื่องครบจบมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Altis นะคะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าวิธีการเปิดด้านหลังนะคะ ด้านท้ายของตัวรถเปิดได้จากกุญแจ แล้วก็เปิดได้จากภายในของตัวรถนะ ทะเบียนสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เรามาดูนะคะในส่วนตัวแม็กเส้นที่ 3 กันบ้าง บอกเลยว่าแม็กคันนี้นี่สวยทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทมาด้วยนะคะ ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 20 เรียบร้อยเลยนะคะ ซื้อไปนี่คือแบบใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ ก็คือว่าลูกค้าได้ไปก็คุ้มเลยสำหรับรถคันนี้ เรามาดูตัวโครงสร้างบอดี้กันบ้าง โลโก้ Toyota นะคะ Toyota อยู่ครบทุกจุด ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวาอยู่ครบนะคะ สีของกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวของตัวรถเรียบร้อยเลย นี่ ที่แก้มนะคะของตัวรถก็มีโลโก้ Duo VVTi นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาอยู่ครบแบบนี้เหมือนกันเลย ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่ 4 เส้นสุดท้ายนะคะ ก็ได้ยางกู๊ดเยียร์นะคะ ทั้ง 4 เส้นแม็กสวยๆเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาททั้ง 4 เส้นเลย พร้อมกับตัวรถนะคะที่ได้หัวน็อตเป็นหัวน็อต 5 รูแม็กก็สวยยางก็ใหม่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าที่หาสีขาว มาพร้อมราคาที่จับต้องได้เช่นเดียวกัน พาลูกค้านะคะมาชมในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในคันนี้บอกเลยว่าสีคือแบบสดมาก ภายในเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะที่จะได้นี่ถือว่าออก dark เลยก็คือสีดำนั่นเอง ตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะภายในนะคะ ที่จะได้ก็คือเบาะหนังนะคะ สีดำที่เปลี่ยนมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้หุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อย ลูกค้าซื้อไปนี่ไม่ต้องใช้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะ เพราะว่าได้คันนี้ไปก็ได้แบบครบเครื่องครบจบซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้ว มาพร้อมตัวรถนะคะที่สติกเกอร์ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ ตัวเติมน้ำมันไม่ใช่นะคะ เติมลมนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลย คอยเตือนได้นะคะว่าหน้าเติมเท่าไหร่หลังเติมเท่าไหร่นะคะ ตัวรถคันนี้ก็ยังติดมาให้กับลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนี่ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้เลย พร้อมกับการควบคุมนะคะคันนี้การควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะ มาพร้อมตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกเรียบร้อย พร้อมภายในนะคะ ที่จะได้เป็นตัวแอร์ทรงกลมแบบนี้เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนช่องข้ามช่องก็ได้เช่นเดียวกัน นี่พวงมาลัยหนังก็แบบนี้เรียบร้อย ภายในคือใหม่เอี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เพดานด้านบนนะคะ ตัวกำมะหยี่นะคะ ก็จะเป็นตัวสีออกเทาหม่นนะคะ แต่ว่าตัวรถก็ติดตั้งมาให้เดิมๆเช่นเดียวกัน เกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันได ตัวจอคันนี้เป็นตัวจอ DVD นะคะ FM AM ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์หมุน นี่มีโหมดสปอร์ตมาให้เรียบร้อย พร้อมตัวรถนะคะที่เป็นเบรกมือตรงกลาง มาพร้อมตัวรถนะ มีที่วางแก้วมาให้ทั้งสองฝั่ง มีที่อิงไหล่มาให้เรียบร้อย พร้อมตัวเบาะนะคะ ที่ไม่ช้ำเลยนี่ เบาะคันนี้ถือว่าไม่ช้ำนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ สายคาด belt ก็เป็นสีดำเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่จะได้นะคะ ก็ถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับออติสคันนี้นะคะ ที่สำคัญราคาก็ดีจับต้องก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง แต่ก่อนไปรับชมด้านหลังเรามาดูด้านในของด้านหลังกันบ้าง นี่ มาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่ง มีที่ชาร์จแบตให้คอนโซลตรงกลางด้านหลังนะคะ ทั้ง 2 จุดเลยนะคะ บอกเลยไม่ต้องแย่งกันนะคะ เพราะว่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยทั้ง 2 จุดเลย ด้านหลังของตัวรถนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ ใครที่มีเด็กเล็กนะคะ หรือว่ามีลูกน้อยนะคะ ใส่คาร์ซีทก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใส่คาร์ซีทได้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย นี่ เรามาดูในส่วนของตัว ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง นี่หูคือภายในใหม่มาก สำหรับพื้นที่ภายในของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถที่ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยประมาณ 3-4 ใบใหญ่ๆได้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาตัวรถนะคะ ที่เป็นบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมด้านหลังกว้างนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ก็ใช้งานได้นะคะ สะดวกแน่นอน ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ใส่กล่องรองเท้านี่ถือว่าใส่ได้ประมาณ 5-6 เผลอๆเกินได้10 กล่องได้เลยนะคะ ถ้าเป็นกล่องไม่ใหญ่มากนะคะ ก็สามารถใส่ของสัมภาระไว้ด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านล่างของตัวรถคันนี้นะคะ ก็ติดตั้งในส่วนของตัวยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้เครื่องมืออยู่ครบยางอะไหล่อยู่ครบ ถุงเครื่องมืออยู่ครบเลยนะคะ มาพร้อมโครงสร้างนะคะ ทางมะพร้าวนี่ทางมะพร้าวเม็ดอาร์คนะคะ ห้องเครื่องตัวรถคันนี้นะคะ เป็นห้องเครื่องด้านหลังนะคะ ไม่ใช่นะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ถือว่ากว้างมากๆ และที่สำคัญนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย ทางมะพร้าวก็ยังอยู่ครบทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะ มีไฟเบรกดวงที่3นะคะ ช่วยเตือนให้ด้วย นี่เม็ดอาร์คโครงสร้างเรามาดูกันบ้าง หัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากด้านหลังเลย อันนี้ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ หัวน็อตก็ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าคันนี้ถือว่าสวยเดิมครบจบมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาออติสสีขาวมุกอยู่ก็แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมกันเลย พาลูกค้ามาชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi นะคะ เป็นเครื่อง 1,800 นั่นเอง โครงสร้างตัวรถบอกเลยว่าสภาพใหม่กริบมากๆ หัวน็อตของตัวคานไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่โครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ รูกลมๆนะคะ แบบนี้ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้สวยเดิมบอดี้ก็เดิมเช่นเดียวกัน เรามาดูโครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบแบบนี้นะคะ ทุกจุดเลย ที่แก้มนะคะ ด้านขวาของตัวรถก็ไม่มีในส่วนของตัวน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับที่สำคัญนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดด้วยเลย นี่ ฝากระโปรงรถก็ถือว่าเนียบมากใหม่มากคันนี้ โลโก้ Toyota สลักอยู่ด้วยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าฝากระโปรงของคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมโครงสร้างของคันนี้นะคะมอกก็ยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์นะคะ ยังอยู่ครบทั้ง 2 จุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อควรระวังนะคะ ก็ยังติดตั้งให้กับลูกค้าได้เห็น แล้วก็ตัวมอกนะคะที่ต้องมีไว้นะคะ เพื่อที่ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจว่าเป็นฝากระโปรงของตัวรถเดิมๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ที่แก้มนะคะของตัวรถนะคะ ด้านซ้ายก็ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบให้กับลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจด้วย เรามาดูตัวเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบให้กับลูกค้าได้เห็น หัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ นี่ ไม่มีน้ำมันไหลรั่วซึมด้วย โครงสร้างเดิมๆนะคะ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าถูกใจนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำสปารถให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะคะ ขัดเคลือบตัวรถนะคะ ก็ดูแลให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าซื้อรถคันนี้นะคะ ครบจบครบเครื่องมากๆเลย สวยเดิมเลยนะ สีขาวด้วย ใครที่กำลังมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจและก็ถูกใจตัวรถ Toyota Altis นะคะ 1.8 ตัว E คันนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ หาเอิญผ่านเบอร์โทร 0971693884 นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมกับราคาที่จับต้องได้ด้วยนะคะ เพียง 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้สีขาวมุกด้วย ใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลย คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ